พลพรรคนักปรุง plus
ในการทำสตูมะเขือเทศในวันนี้นะครับเพื่อให้ได้รสชาติที่ดีแล้วก็ไม่ต้องเคี่ยวนานประหยัดเวลานะครับพลมีทางลัดนั่นก็คือซอสอาราเบียต้าของแอคเนซี่นั่นเองนะครับปกติขวดหนึ่งก็ใช้ได้กับพาสต้าประมาณสักแบบ 3-4 จานนะครับแต่วันนี้พลจะเอามาเป็นตัวสตูมะเขือเทศนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะใส่เส้นพาสต้าลงไปเคล้าตอนหลังนะครับเรียกว่าตัวนี้ทำให้เราประหยัดเวลาและที่สำคัญก็คือว่ารสชาติดีเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า เขาเป็น ซอสที่ใช้น้ำมันมะกอกใช้มะเขือเทศที่มาจากอิตาลีนะครับดังนั้นเนี่ยก็คือว่ารสชาติเนี่ยเป็นแบบต้นตำรับของบ้านเขาอย่างแน่นอนครับซอสอาราเบียต้าคืออะไรครับก็คือซอสพาสต้าที่มีส่วนประกอบหลักเป็นมะเขือเทศแต่เพิ่มเติมความจัดจ้านด้วยพริกใส่ลงไปนะครับแต่ต้องบอกก่อนครับว่าเขาเป็นเผ็ดแบบสไตล์คนอิตาเลียนนะครับเดี๋ยวพลจะใส่พริกสดลงไปเพิ่มด้วยอีกเล็กน้อยสำหรับเส้นพาสต้าที่เราใช้ในวันนี้นะครับก็เป็นของแอคเนซี่เช่นเดียวกันนะครับพลจะใช้เส้นที่มีชื่อว่าตาเลียตาเล่นะครับจะเส้นใหญ่นิดนึงใหญ่กว่าเฟตตูชินี่นะครับแล้วก็จะขดเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ครับเส้นตัวนี้ใช้เวลาในการต้มนะครับให้ได้ระดับที่กำลังอร่อยเนี่ยอยู่ที่6นาทีครับพลจะต้มในน้ำเดือดแค่4นาทีหลังจากนั้นพลจะเอามาใส่ในซอสมะเขือเทศเพราะว่าเราต้องทำให้เขาสุกต่อนะครับใส่ลงไปเลยครับแล้วก็จับเวลา4นาที ในขณะเดียวกันนะครับอีกกระทะหนึ่งตั้งไฟเลยครับใส่น้ำมันมะกอกครับผมตามด้วยหอมใหญ่พริกจินดาผัดให้หอมสุกและมีลักษณะที่ใสขึ้นครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ซอสอาราเบียต้าของแอคเนซี่ลงไปครับ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยครับเกลือ ผัดให้เข้ากันดีครับ เส้นพาสต้าตอนนี้ผ่านไป4นาทีแล้วนะครับนำขึ้นมาสะเด็ดน้ำนะครับใส่ลงไปในส่วนผสมซอสมะเขือของเรานะครับ ใส่ผักชีครับผม คลุกเส้นกับซอสให้กระจายทั่วๆนะครับเราแหวกตัวซอสนิดนึงนะครับ ตอกไข่ใส่ลงไปครับผม ปิดฝาลดไฟเป็นเวลา3นาทีครับ เอาละครับ ไข่เนี่ยนะฮะแล้วแต่ความสุกที่เราชอบเลยเมนูนี้ต้องเสิร์ฟร้อนๆนะครับปกติแล้ว Shakshuka เขาจะชอบโรยเฟตต้าชีสนะครับเฟตต้าชีสเนี่ย เป็นชีสที่คนไทยอาจจะไม่คุ้นเคยนะครับส่วนตัวพลนะครับอยากจะให้เพื่อนๆลองได้ชิมนะครับยิ่งเวลาที่เขาอยู่กับอะไรหวานๆนิดๆนะครับเรามีตัวเฟตต้าชีสลงไปตัดเนี่ยครับมันจะเค็มๆหน่อยนะครับอร่อยมากทีเดียวพาสเล่เราก็นี่ครับ เด็ดโรยลงไปได้เลยครับเสิร์ฟ center ของโต๊ะแล้วก็แบ่งกันรับประทานอร่อยสุดๆแล้วครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ